โมเดลนะโมเดล
ทำไม เป็นโมเดลอะ
ขึ้นกล้อง วันนี้ไม่โสดแล้วนะคะ เสียใจด้วยทุกคน
ไอ้อ้วนอ้วนอ้วน
สัมภาษณ์ว่าจะไปเที่ยวไหน
เขาจะไปเที่ยวไหนถ่ายวิดีโอ
แต่งตัววัยรุ่นจัง
จะไปเที่ยวไหน
ไปออกคอนเสิร์ต
ไปออกคอนเสิร์ตอะไร
เอลวิส
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในเครื่องบินนะคะของ Bangkok Airways PG711 ออมก็บินตรงไปที่มาเลเลย อันนี้ก็จะเป็นขนมว่างที่เขาให้มานะคะ ความจริงเนี่ยบิน 5 ชั่วโมง เขาก็จะมีอาหารเป็นเต็มมื้อเลยนะคะ 1 มื้อ แต่ออมไม่ได้ถ่ายมาอันนี้ก็ถึงมาเลแล้ว แป๊บเดียวค่ะ 5 ชั่วโมง พอมาถึงแล้วเนี่ยออมต้องนั่ง seaplane เครื่องบินน้ำต่อไปที่ โรงแรมที่ออมจะไปนะคะ อันนี้ก็มานั่งรอที่ห้องรับรองของโรงแรมเขาก่อน อันนี้ก็กำลังขึ้น seaplane ไปแล้ว seaplane เนี่ยเครื่องบินน้ำก็คือขึ้นลงได้บนน้ำเลยนะ เพราะว่าบริเวณเกาะเนี่ยมันจะไม่มีพื้นแผ่นดินให้เครื่องบินลง แต่ว่ามันก็ไกลจากตัวมาเลอะค่ะ คือขึ้นเครื่องบินน้ำเนี่ย45 นาที ถ้าใช้เรือก็อาจจะหลายชั่วโมงอยู่นะคะ พอเป็นเครื่องบินก็สะดวก แต่ว่าคือ เครื่องบินน้ำเนี่ยมันเล็กมากแล้วก็เสียงดังมากเลยนะคะ ก็นั่งทนไป 45 นาที แต่ว่าวิวของสองข้างทางเนี่ยสวยมากเลยนะคะ เห็นเกาะน้อยใหญ่เต็มไปหมดเลย ในส่วนของ geography ของมัลดีฟนะคะ มันเหมือนเป็นประเทศที่ประกอบไปด้วย atoll หรือว่าเป็นเหมือนเกาะรูปวงแหวนเยอะๆ มันก็เลยทำให้ ทะเลเขาดูสวยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบสีฟ้าสีน้ำเงินนะคะ แล้วมันก็จะมีเหมือนเป็นเกาะรูปวงแหวนอยู่เยอะๆเต็มไปหมดเลย ส่วนเกาะที่ออมจะไปพักนะคะ ชื่อว่ามิทูพารุ แล้วโรงแรมชื่อว่า adaaran ค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีห้องพักอยู่ 2 แบบให้เลือกนะคะ adaaran Select ก็จะเป็นห้องพัก ริมทะเลปกติริมชายหาด ส่วน adaaran Prestige Water Villa เนี่ยก็จะเป็นเหมือน bangalow ที่อยู่กลางน้ำนั่นเองค่ะสำหรับครั้งนี้เนี่ยพิเศษหน่อยออมก็จะอยู่เป็น Water Villa บางคนไม่เคยนั่ง seaplane แล้วเอ๊ะกลัวว่ามันจะอันตรายไหมเพราะว่าเครื่องบินมันค่อนข้างเล็กนะคะออมว่า seaplane เนี่ยมัน ปลอดภัยกว่าเครื่องบินธรรมดาอีกนะ เพราะว่ามันลงบนน้ำอะค่ะ แล้วน้ำมันมีแรงต้านทานเยอะ มันก็จะทำให้ไม่ค่อยมี Impact เยอะเท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้เห็นไหมคะ กัปตันของเครื่องบิน seaplane เนี่ย <laughs> ใส่กางเกงขาสั้นนะ แล้วก็ไม่ใส่รองเท้าด้วย เพราะว่าอาจจะต้องลุยน้ำนะคะ เขาก็ practical มากเลย อันนี้ออมก็นั่งอยู่บนรถกอล์ฟแล้วนะคะ พอถึงเกาะแล้วก็จะมีคนมารับ แล้วก็นั่งรถกอล์ฟไปที่บ้านพักค่ะสำหรับวันแรกที่ออมมาถึงเนี่ย โชคร้ายนิดนึงมีเมฆครึ้มนะคะ ฝนตกนิดหน่อย แต่ว่าเป็นแค่วันเดียวค่ะ หลังจากนั้นก็แดดออกแรงทุกวันเลย บริเวณในเกาะนะคะก็ทำเรียบร้อยดีนะคะ มีทางเดินที่สามารถเดินได้ แล้วก็จะจัดระเบียบบริเวณต้นไม้ดีนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบมันจะเป็นป่ารกหรือว่าอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็เรียกสปิริตให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะว่าเดินทางมากำลังเหนื่อยเลย อันนี้ก็จะเป็นวิวของ Water Villa ที่ออมจะพักนะคะ ออมพักหลังที่2จากด้านขวา คุณแม่พร้อมขึ้นกล้องตลอดเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ออมก็อยู่ที่มัลดีฟแล้วนะคะ เป็นทะเลที่สวยมากๆเลยเหมือนฝันเป็นจริง อันนี้ก็จะเป็น Water Villa นะคะออมมาพักที่ adaaran Water Villa ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 10 กระท่อมนะคะ แต่ละกระท่อมก็จะมีอยู่ 2 ห้อง ทีนี้ก็เข้ามาดูในห้องออมเลยกันดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ จะบอกว่าเลิศมาก <laughs> เดินเข้ามาก็จะเจอ <laughs> คุณแม่นอนอยู่ แม่ <laughs> อันนี้เป็นเตียงนะคะ เป็นเตียง king size แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ตู้เย็นแล้วก็ทีวีตู้เย็นนี่คือมินิบาร์ข้างในกินได้หมดเลย ส่วนด้านนี้ก็จะมีเป็นผลไม้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีขวดแชมเปญด้วย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นเล็กๆนะคะ ส่วนด้านนอก นี่ตรงนี้ทางเดินเข้ามา <laughs> มีกระจกด้วยนะคะ จะเห็นแบบ
ส่วนนี้ออมขอตัดมาทำ voice over นะคะ เพราะว่าออกไปนอกห้องแล้ว ลมมันแรงมากไม่ได้ยินที่ออมพูดถึงเลยนะคะ ออมก็แค่อธิบายบริเวณระเบียงด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นบันไดที่สามารถเดินลงไปเล่นน้ำดำน้ำ snorkel ได้เลย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สะดวกนะ แล้วตรงนี้แหละค่ะเหมือนเป็นจุดขายของมัลดีฟ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีอ่างจากุซซี่อีกด้วยนะคะ แต่ว่าอ่างน้ำมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่สงสัยเครื่องปั๊มน้ำอุ่นมันจะเล็กนะคะ
สำหรับห้องน้ำอันนี้แบบว่าสวยมากนะคะ เป็น2อ่าง ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าส่วนของ Vanity จะมีนี่เป็นอะไรอะตะกร้านะคะ โถส้วม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแชมพูสบู่ ผ้าเช็ดตัว มีกระจกให้ด้วย อุ๊ย <laughs> นี่เห็นออมอยู่ในกระจก แล้วก็จะมีนี่ด้วยนะคะ ที่เป่าผม ส่วน shower ก็จะมีอันนี้กับที่เป็น shower head ด้านบนด้วยนะคะ ถือว่าดีนะ คือความจริงรีสอร์ทเนี้ยค่อนข้างแพง เป็น Water Villa ที่ค่อนข้างแพง แต่ว่ามัน all inclusive นะคะ ก็คือ อะไร เอ๊ะพี่มาแล้ว
ฮะ ระวัง
อุ้ย พี่ไม่ปิดเบาๆอ่ะ
ลมมันแรง ไม่ได้ปิดลมมันดัน
นั่นแหละก็ต้องจับไว้
โอเค เราทัวร์ห้องกันแค่นี้ดีกว่านะคะ มาดูวิว คลิปนี้เนี่ยเตือนไว้ก่อนเลยว่าจะเห็นวิวของทะเลสีฟ้าแบบนี้เยอะมาก เพราะว่าออมดูเท่าไหร่แล้วมันก็ไม่เบื่อนะคะ แล้วก็อยากจะถ่ายเก็บไว้เยอะๆ สำหรับลมเนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะคะ จะเห็นคลื่นที่แรงอยู่เหมือนกัน ตอนที่ออมลงไปดำน้ำเนี่ยคลื่นก็แรงใช้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น sunbed ถ้าใครได้เห็นรูปที่ออมอัพไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นรูปออมคู่กับ sunbed แล้วก็รูปออมคู่กับทะเลหลังบ้านด้วยนะ แล้วก็รูปออมคู่กับเจ้าตัว Water Villa พวกนี้ด้วยนะคะ บริเวณชายหาดค่อนข้างส่วนตัวนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนชายหาดของ Water Villa เท่านั้นนะ ก็จะมีแขกอยู่เนี่ยแหละค่ะ 20 ห้องทั้งหมด ก็บางคนก็จะมานอนมานั่งเล่นตรงบริเวณชายหาดตรงนี้บ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็คงอยู่ตรงหลังบ้านเขาอะค่ะ เพราะว่ามันก็ติดกับทะเลแล้วอะนะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาหารห้องนั่งเล่นนะคะ คุณแม่ <laughs> ยิ้มให้กล้องตลอด ส่วนสองหนุ่มก็ เล่นหมากรุกกันนะคะ ฆ่าเวลา เขาก็จะมี ตอนบ่ายก็จะมีไอศครีมมาให้ด้วย ให้เยอะมากนะคะ กินกันแทบจะไม่หมด อร่อยนะ อร่อยไอศครีมที่นี่ ตรงนี้จะเป็นวิวที่ มองได้จากห้องอาหารนะคะ เรียกได้ว่ามองไปที่ไหนก็เห็นทะเลหมดเลย สวยจริงๆนะคะ อันนี้ <laughs> พอทุกครั้งที่คุณแม่จะ เห็นกล้องก็จะสะบัดผมแล้วก็เอาแว่นออกนะคะ จะได้ดูวัยรุ่นนิดนึง อันนี้ออมเองนะคะ วิดีโอนี้จะไม่ค่อยเห็นหน้าออมเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่ออมเป็นคนถ่ายวิดีโอ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นวิวมากกว่า แต่วิวสวยอะ่ะก็ดูวิวไปก่อนละกันนะคะ อันนี้นั่งจิบน้ำนั่งกินอาหารอยู่ริมทะเลเลย ตรงห้องอาหารเขาก็จะยื่นออกไปบนทะเลเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนระเบียงนะคะ มานั่งกินอาหารได้นั่งรับลม อาหารก็เริ่มมาแล้ว พอเป็น all inclusive เนี่ยเขาก็จะเป็นอาหารเซตมาให้เลยนะ แล้วแต่ละเซตเนี่ยโอ้โหเยอะมากอิ่มมากนะ จนแบบบางทีเราก็ต้องขอ cancel ของหวานไปอะเพราะว่าเรากินไม่ไหวจริงๆ เราก็กลัวเสียดายของอะนะคะ แต่อาหารที่นี่ใช้ได้นะคะ อร่อยพอกินได้ เป็นอาหารฝรั่งบ้าง เอเชียบ้าง อาหารจีนบ้างก็เลือกได้บ้างอะนะคะ
อร่อยไหมแม่ กินไอติมเชอร์เบตล้างปาก
คุณแม่ <laughs>
Fish เหรอไม่แล้ว
ชิมชิ้นหนึ่งถ่ายยัง
อย่างเอ้ย
ไม่มากินพรอ่ะ
ถ่ายเยอะไปยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
หาก่อนอ่ะ
อันนี้อะไรรู้
พอเริ่มอิ่มก็มาแล้วค่ะ คุณพ่อเริ่มเมาส์เริ่มพูดคุยโหตอนนี้ดูซีเรียสมาก ก็จำไม่ได้แล้วว่าคุยเรื่องอะไรกันนะคะ แต่ทุกคนดูตั้งใจฟังมาก กินเสร็จแล้วก็ขอเดินเล่นย่อยอาหารนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ มีเสียงลมเสียงน้ำตลอดทั้งคืนเลย ก็นอนสบายดีค่ะ
หลังจากกินข้าวแล้ว <laughs> กลับเข้ามาในห้องเขามีขนมมาให้กินอีกคือกลัวเราไม่อิ่มหรือยังไง <laughs> เมื่อกี้อาหารอร่อยไหมคะแม่
อร่อยมากค่ะแต่ว่าเยอะมากค่ะสุดท้ายต้อง
<laughs> อิ่มมาก
cancel
<laughs> cancel ขนมหวาน
ขนมค่ะ ทานไม่ไหวค่ะ
<laughs> อันนี้เขาก็เปิดเตียงมาให้แล้ว แล้วไฟเขาน่าจะเปิดใหม่ด้วยนะ ให้มันแบบ ลง มืดๆหน่อย
เช้าวันต่อมาแล้วค่ะ ก็มากินอาหารเช้ากัน ความจริงเนี่ยสั่งเยอะกว่านี้มาก แต่ว่าเดี๋ยวจะได้เห็นวันต่อไปนะคะ วันแรกออมไม่ได้ถ่ายไว้ว่าเราสั่งอาหารเช้าไปเยอะกันมากแค่ไหน อันนี้ออมก็กินแค่แพนเค้กนะคะ เพราะว่า ไม่อยากกินหนัก เดี๋ยวจะไป ดำน้ำ snorkel กัน ก็กินแค่พอรองท้องอะนะคะ สำหรับที่นี่เนี่ยปลาเยอะมากนะ แค่บริเวณริมชายหาดเนี่ยริมฝั่งใกล้กับฝั่งน้ำตื้นมากๆ ปลาว่ายกันเต็มเลยนะ ว่ายกันชุกชุมเลยแล้วมีปลาตัวใหญ่ๆ มีปลาสวยๆเต็มไปหมดเลยค่ะ คือถ้าใครไม่ชอบดำน้ำเนี่ยมายืนอยู่แถวๆฝั่งก็สามารถเห็นปลาเยอะแล้ว แต่สำหรับออมนะคะ แน่นอนออมก็จะลงไปดำ snorkel อันนี้จะเป็นวิดีโอที่ได้จากการดำน้ำนะคะ ออมใช้กล้อง Xiaomi Yi Camera ค่ะ เป็น Action Camera ใส่กับกล้องกันน้ำ เคสกันน้ำ ออมเตือนไว้ก่อนว่าช่วงนี้เนี่ยจะเวียนหัวนิดนึงนะ เพราะว่าอย่างที่ออมบอกไปคลื่นมันค่อนข้างแรงนะ ออมก็จะไม่ค่อยอยู่นิ่ง กล้องก็จะสั่นไปด้วยนะ แต่ว่าข้างใต้นี้ปลาเยอะจริงๆค่ะ ปะการังเนี่ยมีไม่ค่อยเยอะมาก เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะลมมันแรงอะนะคะ ปะการังก็อยู่ไม่ค่อยได้ แต่ปลาเนี่ยมีให้ดูเยอะมาก โอ้ อันนี้มันก็มารุมกัน เยอะดีนะคะ อันนี้ใครเอ่ย ออมเองค่ะ ปลาตัวนี้ใหญ่มากนะคะ ดูมันว่ายน้ำ มันว่ายน้ำน่ารักมากเลยค่ะ เหมือนกางปีกออกมาค่ะ แล้วมันว่ายเร็วมาก คือพอออมเข้าไปใกล้มันเนี่ย มันก็จะว่ายหนีว่ายหนีตลอด หามุมหาภาพถ่ายที่แบบดีๆก็ยากนิดนึงนะ ปลาก็คงกลัวเราอะค่ะ เราเข้าไปใกล้มันก็จะชอบหนี กลุ่มปลาเล็กๆก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ มันก็จะมาว่ายเกาะกลุ่มกันน่ารักดี เวียนหัวหรือยังคะ อ๋อปลาสองตัวนี้สวยมาก ออมชอบมากนะคะ สีเหลืองแล้วเป็นลายตัดๆอะค่ะ มีสีสันดี อันนี้กลุ่มปลาเหมือนอนุบาลปลาค่ะ พอออมเข้าไปใกล้มันก็จะเข้าไปหลบในปะการัง ส่วนที่เหลือก็จะเป็นภาพนิ่งนะคะ บางภาพเนี่ยออมว่าถ่ายออกมาแล้วมันชัดกว่าวิดีโอก็เอามาให้ดูกันบ้าง นี่ค่ะปลาตัวใหญ่ๆ ปลาสีสันอย่างเงี้ย เยอะดีนะ ออมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะ เพิ่งมาเคยเห็นก็ที่มัลดีฟเนี่ยแหละค่ะสำหรับที่โรงแรมนี้นะคะ เขาให้โควต้าได้มานั่งดินเนอร์ที่ริมชายหาดได้หนึ่งครั้ง ออมก็มานั่งกันนะคะ เป็นบรรยากาศที่โรแมนติกนะ ถ้ามาเป็นคู่เนี่ย โอ้โห แบบน่ารักมากนะคะ ดินเนอร์ริมชายหาด ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นวันใหม่แล้วค่ะ เอามานั่งดู sunrise มานั่งดูคนเดียวนะคะ คุณแม่ไม่ยอมตื่น <laughs> ออมก็มานั่งรอพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ อากาศดีนะคะ ตอนเช้า ลมที่นี่เนี่ยมันจะไม่เหนียวนะ คือเป็นลมแห้งๆเย็นๆนะคะ ไม่เหนียวเหมือนลมทะเลบ้านเรานะ ไม่รู้เหมือนกันทำไม ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นมาแล้ว เริ่มเห็นแล้วนะคะ สวยดีค่ะพระอาทิตย์ พอพระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บเนี่ย พวกนกกามันก็จะมาบินว่อนกันเต็มเลย ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศของห้องอาหารนะคะ ทุกคนก็ง่วนอยู่กับการเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กในห้องอาหารก็จะมีคีย์บอร์ดไฟฟ้าด้วยนะ ตอนเย็นก็จะมีคนมานั่งเล่นให้ฟังด้วยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันของไวน์แล้วก็แชมเปญต่างๆ ออมก็ไม่ได้เปิดไปหรอกค่ะ เพราะว่าแหมเราไม่ได้เป็นคอไวน์ขนาดนั้นนะคะ ดูก็พอแล้ว สำหรับวันนี้นะคะ อย่างที่ออมบอกสั่งอาหารเช้ากันเยอะมาก คืออันนี้ก็จะเป็นเช้าก่อนที่จะกลับกันแล้วก็กินกันเยอะนิดนึง มีทั้งแฮม ทั้งวาฟเฟิล แพนเค้ก ครัวซอง ขนมปัง สเต็ก ก็มีเฟรนช์ฟรายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ สุดท้ายก็พยายามกินกัน <laughs> อ๋อมีไข่ด้วย มีออมเล็ต ไข่เจียว ไข่ดาว ออมก็อยากอยู่ที่นี่สักหนึ่งอาทิตย์นะคะ แต่จริงๆออมไปอยู่แค่3คืนเอง อยากอยู่สักแบบ นานๆนะ ไม่รู้จะเบื่อหรือเปล่านะ แต่ไม่รู้สิคิดถึงอะค่ะ มาดูวิดีโอนี่ก็คิดถึงอยากไปอีกเนาะมัลดีฟ อันนี้เพิ่งกินอาหารเช้าไปได้ไม่เท่าไหร่ก็มาต่ออาหารเที่ยงกันแล้วนะคะ อาหารมื้อสุดท้ายบนเกาะมิทูพูรู มิทูพารูหรือพูรูนะ จำไม่ได้ละ อันนี้ที่ออมสั่งนะคะก็เป็นสปาเกตตี้ธรรมดา อันนี้ก็บรรยากาศก่อนกลับนะคะ แดดแรงดี ตรงนี้จะเป็นส่วนของสปา แล้วก็ถัดไปตรงนี้ก็จะเป็น reception นะคะ ล็อบบี้ที่จะเป็นล้อมรอบด้วยกระจก เห็นแล้วก็ไม่อยากกลับเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยมามัลดีฟเนี่ยออมแนะนำให้มาสักครั้งนะ แล้ว ถ้าเป็นคนที่ชอบมาทะเลแล้วเนี่ยจะติดใจมากเลย ตอนกลับก็นั่ง seaplane เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ออม fast forward ไว้ แต่ว่า ตรงจุดนี้เนี่ยออมไม่ได้ fast forward ไว้นะ คือเครื่องบินมันก็แล่นเร็วเหมือนกันนะคะ ขากลับก็นั่งดูเกาะตาละห้อยไป อันนี้เป็นเกาะอีกอันนึงที่โรงแรมเยอะดีอะค่ะ มีบ้านหลายหลังเลยอะ เห็นแล้วก็อยากกลับมาอีกนะคะ ออมตั้งใจว่ายังไงก็จะกลับมาเที่ยวมัลดีฟอีก ชอบมาก ถ้ามาพักโรงแรมเกาะใกล้ๆก็ไม่จำเป็นจะต้องนั่ง seaplane นะคะ เขาก็จะมีบริการสปีดโบ๊ทให้ ก็แล้วแต่นะว่าเราโรงแรมของเราเนี่ยไกลจากสนามบินมากแค่ไหน ถึงสนามบินแล้วนะคะ ถ้าแถวสนามบินเนี่ยน้ำเขาก็ ขาวใสเป็นสีเขียวอย่างเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันทำไมนะ ขากลับออมก็บินจากมาเลที่มัลดีฟนะคะ กลับไปกรุงเทพก็ Bangkok Airways เหมือนกัน เที่ยวบิน PG 712 ค่ะ ในเครื่องบินก็เต็มเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่แน่นมากก็คือพอมีที่ว่างบ้างนะคะ เท่านี้ละค่ะจบแล้วสำหรับ vlog มัลดีฟของออมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันนะคะ แล้วเจอกับออมได้ใหม่ในช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram ค่ะ บ๊ายบาย